นี่คือรายการที่เฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศที่มีตำแหน่งนิลมังกรทีมแรกและเงิน สองล้านบาทเป็นเดิมพันและวันนี้ก็ถึงเวลาที่ทั้ง สิบสอง ทีมต้องพิสูจน์ตัวเอง
สามสิบ วันนะคะ เมย์ขายได้ แปด เท่า
จะมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่จะเป็นที่สุดธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศร่วมส่งกำลังใจเชียร์พวกเขาเหล่านี้ไปพร้อมกันในนิลมังกร The Reality สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมวิลลี่แมงทอสครับและนี่คือรายการที่จะเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับรายการนิลมังกร The Reality ต้องขอสวัสดีคณะกรรมการทั้งหกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับในแต่ละทีมจะนำเสนอธุรกิจของตัวเองเนี่ยเพื่อมัดใจกรรมการของเราและหลังจากนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามจากเหล่าคณะกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการของเราทั้งหกท่านจะมีคะแนนให้คนละหนึ่งร้อยคะแนนรวมหกท่านก็หกร้อยคะแนนครับทีมใดสามารถนำเสนอแผนธุรกิจมัดใจกรรมการได้คะแนนรวมมากที่สุดก็จะชนะเป็นนิลมังกรทีมแรกทันที
ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาเหล่าสุดยอดธุรกิจทั้ง สิบสอง ทีมต่างสู้และฝ่าฟันทุกอุปสรรคที่เข้ามากันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นโจทย์หลักที่นิลมังกรมอบให้ตั้งแต่เริ่มรายการหรืออีกหนึ่งภารกิจพิเศษที่วัดศักยภาพของแต่ละทีมจากการลงพื้นที่จริงของคณะกรรมการและทีมที่คว้ารางวัลแก้ไขโจทย์ยอดเยี่ยมก็คือทีม High and Seek ผู้ผลิตนวัตกรรมทรายแมวจากมันสำปะหลังและทีม Smile Migraine ผู้ผลิตนวัตกรรมแอปพลิเคชันเพื่อผู้ป่วยไมเกรนคว้ารางวัลทีมเวิร์กยอดเยี่ยมโดยทั้งสองทีมได้รับมอบรางวัลจากรองศาสตราจารย์พิเศษดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
มาที่ทีมแรกกันเลยครับตัวแทนจากภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับผู้คิดค้นและพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะช่วยผู้ป่วยไมเกรนให้พิชิตอาการปวดหัวซึ่งเป็นอาการยอดฮิตของคนไทยเลยทีเดียวไปพบกับพวกเขาได้เลยครับทีม Smile Migraine
ผมคิดว่ารอบชิงชนะเลิศก็ relax มากขึ้นครับ คิดว่ากรรมการเนี่ยต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้วก็ต้องทึ่งแน่นอนครับ
หลังจากที่เรานะครับได้รับโจทย์นะครับทำให้ลูกค้าจากแฟนเพจเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าจากมาเป็นชำระเงินนะครับเราได้ทำยอดการเติบโตในด้านรายได้มากกว่า ห้า เท่า เราได้มีการ interview ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทำให้รู้ว่าทำไมเขายังไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทำไมยังไม่ใช้และจะ provide value และปรับปรุงอย่างไร อันนี้คือสไลด์ที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นอาณาจักรไมเกรนหรือว่า Migraine Ecosystem มี หก ข้อครับที่เราพัฒนา สามส่วนนี้จะพัฒนาไปไม่ได้ถ้าขาดสิ่งแวดล้อมที่ดี การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี supporting system ได้แก่การทำ research base กับคณะแพทยศาสตร์ เพื่อการเติบโตระยะยาว การทำ collaboration กับ stakeholder ต่างๆ และส่วนที่ สาม คือการสร้างชุมชน สร้าง market ของตัวเองลงในแอปพลิเคชัน มีผู้สมัครในปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน เพิ่มขึ้นนะครับ สี่ เท่า ยอดการเติบโตของการเข้าแอปพลิเคชัน ต่อสัปดาห์ของเราเนี่ยนะครับ มีการ scale up ถึง สี่สิบเจ็ด เท่านะครับทำให้เราเนี่ยนะครับพัฒนาการเพิ่มขึ้นของ revenue จาก สองแสน กว่าบาทเนี่ยเป็นถึงเกือบ เก้าแสน บาท และทำให้เกิดการ scale up เนี่ยเป็น สี่จุดสอง เท่า ขออาน้องบายนะครับให้มาเปลี่ยนบทบาทนะครับจาก Entrepreneur
มาเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ใส่ชุดหมอฮะใส่ชุดหมอฮะตะกี้เป็นนักธุรกิจนำเสนออะไรไปแล้ว entrepreneur เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้เป็นคุณหมอแล้วฮะ
ขออนุญาตเข้าโหมดทำงานนะฮะ
เข้าโหมดทำงานนะครับผม
ครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตในหน้าที่ของหมอนะครับ อยากจะแนะนำคนคนหนึ่งฮะ คนคนนี้เขาชื่อคุณปุ๊กครับ เขาเป็นเภสัชกรฮะ คุณปุ๊กคนนี้เป็นคนน่ารักนะครับอัธยาศัยดี เขาเป็นคนที่ชอบทำขนมครับงานอดิเรกของเขาทำขนมนะครับเขาก็มีรอยยิ้มแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆอย่างนะครับ มันหายไปเพราะไมเกรน จนทำให้เขาเนี่ยเสียรอยยิ้มนี้ไปนะครับ แล้วคนคนนี้ ก็คือเป็นพี่สาวของผมเองนะครับผมเห็นเขาปวดหัวเนี่ยตื่นมาเนี่ย ต้องปวดหัวทุกๆวันแบบนี้ นะครับเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี และส่วนนี้แหละครับทำให้ผมตัดสินใจ ที่จะดันด้นไปนะครับตอนนั้นว่าต้องไปเรียนที่อังกฤษจนในที่สุดเนี่ยครับกลับมาเป็นอาจารย์แพทย์ ที่มหาลัยเชียงใหม่ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจึงพัฒนาแอปพลิเคชันและจะทำให้ตอบโจทย์ช่วยคนไม่ใช่เจ๊ปุ๊กคนเดียวคนนี้ที่เขาเป็นนะครับแต่จะช่วยตอบโจทย์คนนะครับอีกสิบล้านคนในประเทศไทยให้อาการไมเกรนดีขึ้นได้และวันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับเจ๊ปุ๊กเป็นคนคนหนึ่งและผมกำลังช่วยคนอีกหลายพันคนหลายหมื่นคนหรือหลายแสนคนในประเทศไทยหรือทั่วโลกผมคิดว่านวัตกรรมเนี่ยมันต้องเริ่มด้วย passion ถึงจะทำให้สำเร็จ และผมจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จให้ได้ขอบคุณครับ
คุณหมอคิดว่าตัวแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มของคุณหมอ สามารถสเกลไปในจุดต่างๆ ได้ดีมากน้อยเพียงใดคะ
สามารถจะโตได้จากจุดตรงนี้นะครับอย่างน้อยในแต่ละปีเนี่ยโตอย่างน้อยเนี่ยสามถึงสี่สิบเท่าในแต่ละปีในสามเดือนนี้เราได้ใส่ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยตัวของ Professional Network ซึ่งพอ train ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมีการดูแลรักษาไมเกรนได้ดีและที่ผ่านมาเราได้เปิดให้คุณหมอกับเภสัชเนี่ยนะครับ Registration เข้ามา training ได้ลองไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวบายขอเสริมนะคะในส่วนของคุณหมอค่ะ จริง ๆ ตอนนั้นที่อาจารย์เออะค่ะไปเยี่ยมเราคำพูดของอาจารย์เออะค่ะ ติดใจบายมากว่า เรามีปลาอยู่ในมือแล้วแท้ๆทำไมเราไม่เอาปลาในทะเลของเรา เราจะไปเอาหาทะเลอื่นยังไง เราไม่รู้ว่าจริง ๆ คนไข้ไมเกรนต้องการอะไร จากที่เราไป focus group มาใหม่ แล้วเราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ จริง ๆ คนไข้อะต้องการคนที่อยู่ข้างๆ
ความจริงฟังมาตั้งแต่รอบที่แล้วจนถึงวันนี้นะครับข้อมูลหนึ่งที่ผมอยากรู้แต่ยังไม่เห็นชัดเจนก็คือผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับมีผลดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
การรักษาไมเกรนมีสามระยะ ระยะแรกเรียกว่าระยะ learning ผมการันตีได้ว่าภายใน หนึ่ง เดือน อาการคุณอย่างน้อยต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในส่วนที่ สอง ก็คือในระยะ หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือน ระยะนี้เป็นระยะที่รักษาไมเกรนใน สาม เดือนปุ๊บเนี่ยจำนวนวันปวดหัวกับไมเกรนเลเวล
ครับ
ให้ระดับหัวไมเกรนนะครับจะต้องลดลงเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และใน หก เดือนระยะนะครับจะต้องลดเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จะทำให้อาจารย์มั่นใจการที่จะใช้แอปนี้แทนการไปพบหมอที่โรงพยาบาลได้อย่างไรคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเขามีหมอประจำอยู่แล้ว อันนี้ในแง่หมอประจำอยู่แล้ว แต่คุณอยู่บ้านอีก สาม เดือนหมอนัดนะครับ คุณมีเวลาเจอหมอ ห้า นาที แต่ตัว Migraine Care Program เนี่ยอยู่กับคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณมีอะไรคุณถามมาเลย คุณปวดหัวใช่ไหม ฉันกินยาตัวนี้แสบกระเพาะ จะเป็นนิ่วจะตายหรือเปล่า จะเป็นอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ถามตอบได้หมดเลย อันนี้ในส่วน Migraine Care Program
กับผมให้คนสามคนลองใช้แอปคุณมา สองวันที่แล้วได้คุยกัน ยู ไอ ยู เอ็กซ์ มันไม่มีความเป็นมนุษย์เลย ต้องไปหาวิธีหาคนดีไซน์เกมอะครับ ไปหาพวก Developer ที่เป็นเกม มาช่วยทำเรื่องพวกนี้มันเทคนิคไปนิดนึง ตั้งแต่ front ตั้งแต่อะไรพวกอย่างนี้เนี่ย ดูแล้วอาจจะไมเกรนขึ้นก็ได้นะครับ
ผมคิดว่าบางอย่างเราก็พยายามปรับนะครับ แล้วก็ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเราก็ปรับไปมากพอสมควร แต่ผมคิดว่าการทำนวัตกรรมเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆอยู่แล้ว สิ่งนี้เราก็จะนำคำติชมนะครับไปปรับปรุงตัวของ นวัตกรรมของเราให้ดียิ่งๆขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ
ถึงเวลาที่คุณต้องลงคะแนนกันแล้ว ลงคะแนนครับ ทีมของคุณหมอเลือกดูคะแนนจากคณะกรรมการหนึ่งคน
อ๋อก็ขอเลือกอาจารย์เอแล้วกัน <laughs> เพราะอาจารย์เอเป็นผู้ที่ให้บอกว่าเรื่องของการเข้าใจลูกค้า
อ่า
ดีที่สุดแล้วผมคิดว่าการทำ branding ให้คนรักกันเนี่ยผมว่าสำคัญแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราครับ
และอาจารย์เอให้คะแนนทีมของคุณหมอกี่คะแนนครับ แปดสิบหกครับ
จริงๆเนี่ยคุณหมอทำมาได้ได้ดีขึ้นมากๆจากวันที่ได้ไปพบคุณหมอที่เชียงใหม่แต่ว่ายังมีจุดอีกนิดนึงอาจารย์รู้สึกว่ายังจะต้องเพิ่มในเรื่องของการสร้างความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วอะแอปคุณหมอมีประโยชน์อย่างไรกับคนที่เป็นไมเกรนตรงนี้ค่ะอยากให้คุณหมอแบบสื่อสารให้มันชัดขึ้นกว่านี้นิดนึงเพราะตรงนี้มันกว้างมากค่ะ
ผมว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ได้สื่อสารนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจของเราและสิ่งที่เราทำมาให้กับให้กับคณะกรรมการรู้ให้กับคนทั่วประเทศไทยรู้แค่นี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
เอาล่ะครับนิลมังกร The Reality รอบ final กำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ รักใครเชียร์ใคร รีบส่งกำลังใจมาให้พวกเขาด่วนๆเลยครับ